วันนี้วันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 วันนี้แม้ว่า ฝนตกญาติโยมก็ยังอุตส่าห์มาวัด มาทำบุญมาถวายภัตตาหาร ก็ขออนุโมทนาให้ญาติโยม มีความสุขความเจริญในชีวิต การที่เราจะทำความดี อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีสิ่งที่มี อุปสรรค เป็นอุปสรรคหรือเป็นความยากลำบาก แต่เราก็ยังสามารถอุตส่าห์ทำ จนสำเร็จ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ เหมือนกับทั่วๆไปนะ ไม่เหมือนกับทั่วๆไปคือเหตุการณ์ทั่วๆไปถ้าไม่มีอุปสรรค ก็สามารถทำโดยปกตินะ แต่มีอุปสรรคแล้วยังทำได้ก็ถือว่ามีความเพียรมีวิริยะมีความเพียร ไม่ย่นย่อ นะบางที ฝนตกบางทีบางคนตั้งใจจะมาทำบุญ ก็อาจจะนอนต่อดีกว่า นะหรือว่าอาจจะล้มเลิกความตั้งใจไป แต่ก็มีหลายเหตุผลไม่ได้หมายความว่าคนที่ ไม่ได้มาทำบุญเพราะฝนตก จะมีข้อบกพร่องอะไรมากมายนะบางทีอาจจะเป็นเรื่องของ ความไม่ปลอดภัยในการเดินทางอะไรต่างๆแต่ว่าเรายังอุตส่าห์มาทำบุญได้นี่ก็ขออนุโมทนาขอบใจญาติโยมทุกๆท่าน เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว ที่วัดนี้มีชาวต่างชาติ มา อยู่ถือศีลปฏิบัติธรรม เป็นชาวมาเลเซีย สิงคโปร์ แล้วก็ฮ่องกง รวมกัน 80 ท่าน 70 ท่าน มาอยู่ที่วัดนี้2 คืน นำโดยท่านพระอาจารย์ชาคิโนเป็นพระ เพื่อนสหธรรมิกรุ่นน้อง ท่านเป็นพระชาวมาเลเซีย พาญาติโยมมาจากมาเลเซียสิงคโปร์ ฮ่องกงมากราบครูบาอาจารย์แล้วก็มาพักที่นี่แล้วก็มา ทำวัดเช้าทำวัดเย็นที่นี่ปฏิบัติธรรมที่นี่นะ ปกติทุกๆเช้านะกลุ่มนี้เขาจะ ทำวัดผ่านทาง แอปพลิเคชัน Zoom นะ ตอนเช้าตี 5จะตื่นมาทำวัดเช้า ประมาณ 15 นาทีแล้วก็นั่งสมาธิประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะพร้อมกันแล้วก็ฟังธรรมะนิดหน่อยแล้วก็นั่งสมาธิ ทำวัดเสร็จฟังธรรมะนิดหน่อยแล้วก็นั่งสมาธิอย่างนี้ทุกวัน ในตอนเช้าตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น โดยส่วนใหญ่แล้วเขาไม่เคยเจอตัวกันจริงๆเขามาเจอกันที่เมืองไทย ลงเครื่องบิน2สนามบินแล้วก็มารวมกันแล้วก็ มาที่วัดนี้ อันนี้เป็นธรรมะอะไรให้ข้อคิดอะไรกับเรา ถ้าเป็นธรรมะให้ข้อคิดกับเราก็คือว่า ผู้ที่ใฝ่ธรรมะนะ ก็มีการฝืนกิเลสเหมือนกัน ฝืนกิเลสก็คือการที่ต้องตื่นเช้ามาทำวัด แม้กระทั่ง ไม่มีวัด เถรวาทในประเทศเขา ที่จะเป็นสถานปฏิบัติธรรม เขาก็ตื่นเช้ามาทำวัดผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านทางคอมพิวเตอร์ แล้วก็ฟังธรรมะแล้วก็นั่งสมาธิร่วมกัน เรียกว่าความยากลำบากของเขานี่มากกว่าของเราเยอะนะ ของเรานี่ มีวัดอยู่ทั่วประเทศนะ เราอยากจะทำบุญเราไม่ต้องไปต่างประเทศ เราอยากจะนั่งสมาธิเดินจงกรมปฏิบัติธรรมเนี่ย มีวัดอยู่ทั่วประเทศนะไปได้ทุกวัดนะ ไปนั่งสมาธิเนี่ยไปได้ ไปทำบุญ ไปปฏิบัติธรรมก็มีให้เลือก หลายวัด มากมายเนี่ย คนไทยก็เป็นผู้ที่โชคดีมากนะ ชาวต่างชาติเขาต้องบิน มาที่ประเทศเรานะ อย่างมาที่วัดนี้ความประทับใจของ ชาวสิงคโปร์ มาเลเซีย ก็คือความสงบนะ ความห่างจาก สิ่งที่วุ่นวาย สิ่งที่มารบกวน เพราะว่าโดยวิถีชีวิตของเขาแล้วเนี่ย เขาอยู่กับ วิถีชีวิตที่มัน เร่งรีบตลอดเวลานะ การทำงานความเป็นอยู่ความแออัด ความเครียดในที่ทำงาน ความหนาแน่นของประชากรความเจริญทางวัตถุ พอมาอยู่อย่างนี้เห็นศาลาเล็กๆศาลาไม้เล็กๆอย่างนี้ อยู่ในป่าในเขาได้ยินเสียงนกได้ยินเสียงกระรอก ได้ยินเสียงฝน ตก เขาชอบมากประทับใจมาก แล้วก็ในวันที่เขามานี้ญาติโยม จิตอาสาของที่วัดก็ ต้อนรับขับสู้อย่างดี ทำอาหารเลี้ยงทั้งอาหารคาวอาหารเจ ทำเลี้ยง ความมีมิตรจิตมิตรใจความมีน้ำใจไมตรีของคนไทยเนี่ย ก็เป็นแรงดึงดูดเขาเหมือนกัน ที่เขาก็หาไม่ได้ที่อื่น ในที่ที่บ้านเมืองเจริญบางทีมันก็ไม่เหมือนกันกับบ้านเรา แต่ว่าเป็นคณะผู้ปฏิบัติธรรมที่ มีความสงบเรียบร้อยไม่เรื่องมากไม่อะไรทั้งนั้น อยู่ได้อยู่ง่ายกินง่ายนอนง่าย ไปกราบหลวงพ่อจันดีที่วัดป่าอัมพวันท่านบอกอ๋อคณะนี้นอนง่ายนี่ มานอนขดอยู่ข้างๆกุฏิก็มีบางทีปีก่อนนู่นเขาท่านเล่าให้ฟัง มานอนอยู่ข้างๆกุฏินี่ตรงฟุตบาทนี่นอนง่าย เขาทำใจไว้แล้วว่ามาเนี่ย มาแล้วมาลำบาก ไม่ได้มาสบาย ไม่ต้องอยู่สบายอะไร มาต้อง สมบุกสมบัน ถามว่าผู้ที่มาเนี่ยเป็นหนุ่มสาวเหรอเปล่า หนุ่มสาวก็มีนะแต่โดยส่วนใหญ่ก็50ขึ้น 50 60 พอลงรถตู้ก็ ลากกระเป๋ากันไป คนละกระเป๋าแล้วก็เข้าที่พักเรียบร้อย ดูแลตัวเองเรียบร้อยไม่อึกทึกไม่ทำความเดือดร้อนอะไรเลย นะตั้งใจปฏิบัติธรรม ตอนเช้าก็ มาศาลาก่อนพระอีกนะ ตอนทำวัดเช้ามาศาลาก่อนพระอีก พระมาเปิดศาลาเนี่ยยังมาช้ากว่าเขา อยาก จะทำวัด เช้าวัดเย็น สวดมนต์ตามพระได้ทุกคำนะ ตอนแรกอาตมาบอกเขาว่า ถ้าสวดไม่ได้ก็นั่งสมาธิไปเลยนะ ปรากฏว่าสวดมนต์ตามพระได้ทุกคำไม่ต้องเปิดหนังสือเนี่ยโยโสภควาเนี่ยบาลีเนี่ย พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสวดได้ พาหุงก็สวดได้ ได้ทุกคำ เขาบอกว่าคุยกับพระมาเลเซียบอกว่า เขาบอกว่ามาเมืองไทยแล้วมีความสุขมาก มาวัดมาปฏิบัติธรรมมาไหว้พระสวดมนต์ เพราะประเทศเขาเป็นประเทศมุสลิม เวลาที่ชาวพุทธจะทำอะไรเนี่ยลำบาก จะสร้างวัดวัดหนึ่งเนี่ย ลำบาก กฎหมายไม่ได้ มีความ เอื้อ ในด้านสิทธิเสรีภาพพอให้อย่างเหมาะสม ไปสร้างวัด ถ้าจะมีป้ายเขียน ป้ายชื่อวัดเนี่ย แค่ป้ายชื่อเนี่ยประมาณสัก เมตรกว้างเมตรหนึ่งคูณเมตร20เนี่ยป้ายธรรมดาพลาสติกธรรมดาเนี่ย จะเขียนว่านี้ทางไปวัดหรือมีวัดตรงนี้เนี่ย ต้อง ขึ้นศาลถึง15ปี ต่อสู้กันถึงจะได้ป้าย ถ้าสร้างเป็นวัดแล้ว ต่อให้มีพื้นที่ก็ไม่สามารถสร้างใหญ่ได้ ห้ามสร้างใหญ่กว่ามัสยิดห้ามสร้างสูงกว่ามัสยิดอะไรต่างๆชาวพุทธ ที่มาเลเซียอยู่มากก็คือแถวๆ ปีนัง แล้วก็ ชาวพุทธเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่เป็นชาวพุทธแบบมหายาน แต่เป็นชาวพุทธแบบเถรวาทที่ชอบนั่งสมาธิเดินจงกรมปฏิบัติภาวนา ฟังธรรม ชอบหาทางออกจากกองทุกข์ ก็เลยมากราบครูบาอาจารย์นี่ก็มีความสุขมากมาเมืองไทยมาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านก็คือดินแดนของ ชาวพุทธ แต่เราคนไทยนะบางทีแล้วเนี่ยอยู่กับ พระพุทธศาสนาจนชินจนตายใจ จนรู้สึกเหมือนกับเป็นของที่ ไม่มีค่าอะไร ถ้าเป็นธรรมดาชาวจีน มีสุภาษิตบอกว่า อยู่ในดงดอกไม้นาน ก็ไม่รู้สึกว่ามันหอม อยู่ในดงขยะนานก็ไม่รู้สึกว่ามันเหม็น เหมือนเวลาเราอยู่ท่ามกลาง คนที่ปรารถนาดีกับเราคนที่ มีความรักมีความเมตตาเรา ปรารถนาจะชักจูงเราไปในสิ่งที่ดีงาม บางทีเราไม่เห็นคุณค่า แล้วก็วิ่งออกไปแสวงหา สิ่งต่างๆนอกตัวนะไป สะเทินน้ำสะเทินบกเดิน ขึ้นขึ้นลงลงอะไรต่างๆนี่เรียกว่าอยู่ในท่ามกลางดอกไม้นาน ก็ไม่รู้สึกว่ามันหอม อยู่ท่ามกลางกองขยะนานไม่รู้สึกว่ามันเหม็นเหมือนกับว่า เราอยู่ท่ามกลางคนพาล คนที่ทำความชั่ว กินเหล้าเมายา เล่นการพนันทำอบายมุข หรือไปในที่อโคจร ก็ไม่รู้สึกว่ามันมีความผิดอะไร บางทีบางคนไปกราบครูบาอาจารย์บอกว่าที่ต้องกินเหล้าเพราะว่า <coughs> ต้องมีสังคม นะมีคนไปกราบท่านพ่อเฟื่องวัดธรรมสถิต ว่าที่ผมต้องกินเหล้าเพราะผมต้องมีสังคมต้องมีเพื่อนต้องมีสังคม ท่านพ่อเฟื่องก็ชี้ให้ดูคนที่นั่งสมาธิอยู่ที่วัดก็ถามว่า ไอ้สังคมแบบนี้ทำไมไม่อยากมีมั่ง อย่างนี้เป็นต้น ได้ให้ข้อคิดกับ ผู้ที่มาถือศีลชาวต่างชาติเนี่ย เพิ่มเติมไปก็คือเรื่องของการปฏิบัติธรรม แน่นอนว่าเมื่อมาเมืองไทยแล้วเนี่ยการที่ไปกราบครูบาอาจารย์เนี่ย ต้องปรารถนาที่อยากจะได้บุญ ไม่งั้นไม่มาถึงเมืองไทยเขาก็ปรารถนาอยากจะได้บุญ อยากจะทำบุญอยากจะใส่บาตร อยากจะถวายนั้นถวายนี้นะ แล้วก็ปรารถนาจะฟังธรรม ปรารถนาจะได้บุญกับปรารถนาจะฟังธรรม แต่ธรรมภาพได้ให้ข้อคิดว่า ถ้าเราไปกราบครูบาอาจารย์10 รูป10 วัน เราก็ได้บุญ10ครั้ง แล้วก็ได้ฟังธรรม10ครั้ง แต่ถ้าตลอดระยะ ทางที่เราเดินทางเนี่ยเราภาวนาไปด้วย เรารู้ลมหายใจเข้าออกด้วยเรามีสติควบคุมจิตใจเรา รู้ตัวทั่วพร้อมไปด้วยนะ ไม่ใช่ว่านั่งรถไปเนี่ย ก็นั่งหลับไป หรือว่ามัวแต่ดูนู่นดูนี่หรือมัวแต่คุยกับเพื่อน ก็ไม่เป็นบุญ ดีไม่ดีจิตใจอาจจะ ตกหล่นไป มีความขุ่นมัว แต่ถ้าเรานั่งรถไปเรารู้ตัวนะไม่ต้องไป คุยกับเพื่อนเยอะ เรารู้ตัวว่าเรานั่งรู้ตัวว่าเราหายใจ อย่างเงี้ยทำให้ต่อเนื่องหรือพุทโธในใจให้ต่อเนื่อง ก็เท่ากับว่าเราได้บุญที่เราทำกับตัวเอง ตลอด10วัน แล้วเราก็ได้ฟังธรรมะจากตัวเองตลอด10วัน อันนี้บอกเข้าไป เช่นนี้ ให้ เราทำบุญกับตัวเอง ให้เรา ฟังธรรม กับตัวเอง อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าต้องเฉพาะชาวต่างชาติเราท่านๆก็เหมือนกัน การที่มีสติอยู่กับตัวให้เยอะๆนะพยายามทำต่อเนื่องตลอดวันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ จะทำให้การภาวนาของเราเนี่ย ก้าวหน้านะ แล้วบอกว่าเราเลยบอกว่าถ้าจะไปหวัง ทำวัดเช้า30นาทีทำวัดเย็น30นาทีนี่ มันน้อยเกินไป มันน้อยเกินไป ต้องทำตลอดทั้งวัน แล้วก็ได้ข้อคิดอีกว่าบางทีแล้วเนี่ย เมืองไทยเราเนี่ย สอนให้มองออกไปนอกตัว บางทีมองว่าประเทศจะเจริญได้ต้อง พัฒนาทางด้านวัตถุ หรือว่าต้องมีดัชนีชี้วัดที่เป็นเงินตรา เป็น GDP นะ ตามนั้นตามนี้ตามนู่นนะ แต่ว่าประเทศที่มี GDP สูงนะ กลับกลายเป็นว่าเขาแสวงหา สิ่งที่มันไม่มีดัชนีชี้วัดนะ แล้วก็ในเมืองไทยเราเนี่ยคณะที่เป็นคณะชาวต่างชาตินะ ที่มาปฏิบัติธรรมที่เมืองไทยเนี่ยเยอะนะ ไม่ใช่คณะนี้คณะเดียวเยอะเหลือเกิน อันนี้เป็นสิ่งที่ บางทีเมืองไทยเราก็ มองไม่เห็น แน่นอนอยู่แล้ว สิ่งที่เป็นรูปธรรมกับสิ่งที่เป็นนามธรรม แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่มีอยู่และเป็นของคู่กัน และสิ่งที่เป็นนามธรรม เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าสิ่งที่เป็นรูปธรรม แต่คนโดยส่วนใหญ่มองโดยตาหยาบ ก็มองเห็นแต่สิ่งที่เป็นรูปธรรม มากกว่า สิ่งที่เป็นนามธรรม สิ่งที่เป็นนามธรรมนี่ วัด ชี้วัดยาก มีอยู่ไหม มีปริมาณมีปริมาณมีปริมาตรไหมก็มีแต่ชี้วัดยาก เคยไปกราบท่านพระอาจารย์ชยสาโรนะพระฝรั่ง ท่านพูดถึงสิ่งที่เป็นนามธรรม ท่านพูดว่าเอาอย่างนี้แค่เราจะวัดความรัก ของคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่มีให้กับลูกนะ จะวัดยังไง จะเอาอะไรมาชั่งเอาอะไรมาตวงเอาอะไรมาวัด แล้วสิ่งที่เป็นนามธรรม เป็นจิตใจเนี่ยมันมีอีกหลายอย่าง ความกตัญญู ความดีใจความเสียใจความโกรธ แม้กระทั่งความรู้ธรรมเห็นธรรมการตรัสรู้ ความพ้นทุกข์ นี่เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องราวของสิ่งที่เป็นนามธรรมดังนั้นเลย ท่านก็พูดในแง่ถึงที่ว่า เราต้องอย่าลืมพัฒนาสิ่งที่เป็นนามธรรม อย่าลืมว่า สิ่งที่เป็นนามธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะคนส่วนใหญ่นะ มุ่งไปพัฒนาสิ่งที่เป็นรูปธรรมสิ่งที่เป็นวัตถุ สิ่งที่เป็นของหยาบ จะมากกว่า นี่ แต่อย่าง บางคนที่เขาอิ่มแล้ว อิ่มแล้วพอแล้วกับสิ่งที่เป็นรูปธรรมหรือของหยาบหรือวัตถุเนี่ย เขาก็ขวนขวายแสวงหาสิ่งที่เป็นนามธรรม อย่าว่าแต่ยุคนี้สมัยนี้เลยนะ ในสมัยพุทธกาลนะผู้ที่ออกบวช ผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นชนชั้นสูงซะเยอะ แสวงหาความหลุดพ้น แสวงหาความพ้นทุกข์ มีคำศัพท์ในสมัยก่อนเรียกว่าโมกขะ โมกขะก็แปลว่าความพ้นทุกข์ นะก็แสวงหาโดยวิธีการต่างๆ พยายามแสวงหาโดยวิธีการต่างๆวิธีนู้นเขาว่าดีก็ลองทำนี้ก็ลองทำแต่ว่า คนส่วนมากเป็นผู้ที่อิ่มพอแล้วทางสิ่งที่เป็นรูปธรรมสิ่งที่เป็นวัตถุ ดูอย่างเจ้าชายต่างๆหรือแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเอง ก็เป็นผู้ที่เห็นว่าแม้นว่าจะมี สิ่งที่เป็นวัตถุเต็มมากขนาดไหน ความทุกข์ก็ยังเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ อยู่ตลอด ที่มีอยู่ตลอด แต่ว่าบางทีแล้วในพุทธประวัติเขาอาจจะไม่ได้เขียนว่า ในสมัย ก่อนนะท่านทุกข์เรื่องอะไรบ้างนะ ก็คร่าวๆก็คือ ท่านเห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย เห็นสมณพราหมณ์ออกบวช แต่ถ้าโดยอัตโนมัติอาตมาภาพคิดว่า โดยความเป็นปุถุชนนะ จะต้องมีความทุกข์ในใจทั้งนั้น อย่างน้อยๆการที่ พระพุทธมารดา สวรรคตสิ้นพระชนม์ไปตั้งแต่ ท่านอายุเพียงแค่7วัน ท่านก็เป็นผู้ที่จะเรียกภาษาชาวบ้านก็คือลูกกำพร้า มีแต่พ่อไม่มีแม่มีน้าเลี้ยง แต่ว่าจุดนี้ ก็เป็นสิ่งที่ น่าจะให้ท่านเห็นความทุกข์ได้บ้างเหมือนกัน หรือสิ่งอื่นๆในชีวิต ก็ต้องเห็น คนจะพ้นทุกข์เนี่ย คนจะแสวงหาความพ้นทุกข์เนี่ย มันต้อง เหมือนกับว่าสะสมความคิดสะสมสัมมาทิฏฐิที่ จะปรารถนาความพ้นทุกข์มาเนี่ยเนืองๆเนืองๆเนืองๆแล้วนะ พอ ตกผลึกนะ เหมือนกับกำลังบารมีเต็ม ก็มีกำลังจิตที่จะ ออกจากโลก ไปแสวงหาสิ่งที่ดีกว่าก็คือความพ้นทุกข์ เพราะเห็นแล้วว่าเมื่อท่านพ้นทุกข์แล้วเนี่ย ท่านจะกลับมาช่วยคนอื่นให้พ้นทุกข์ได้ เหมือนว่าถ้าเราอยู่ใน บ้านที่ ไฟกำลังไหม้แต่คนอื่นมองไม่เห็นนะ ถ้าเราฉลาดเราก็ต้องรีบออกจากบ้านให้ได้ แล้วก็ไปหากระป๋องน้ำหรืออะไรต่างๆมาช่วยดับ หรือว่าหาวิธีมาบอกคนในบ้านแล้วก็พาออกไปจาก กองฟืนกองไฟนั้นได้นะ แต่ว่าในมุมของคนที่เป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิ บางทีอาจจะมองว่าณตอนที่หนีออกไปจากบ้านนั้นคือเอาตัวรอด เปล่า เอาตัวรอดเพราะว่าเพื่อที่จะมาได้ช่วยให้คนอื่นเอาตัวรอดด้วย จะได้รอดตายกันทั้งหมด เหมือนตอนที่ออกบวช ถ้าคนไม่เข้าใจก็จะบอกว่าทิ้งลูกทิ้งเมียแต่เปล่าไม่ใช่ ท่านออกไปหาแสวงหาความพ้นทุกข์ เพื่อที่จะได้ ให้พ่อท่านก็พ้นทุกข์ แม่ท่านก็ จะได้พ้นทุกข์ก็จะได้ไปแสดงธรรมโปรด หรือว่า มเหสีหรือพระโอรสก็พ้นทุกข์ตาม พระประยุรญาติ บริษัทบริวารก็พ้นทุกข์ตามจน 2,000 กว่าปีนี้ก็ มีผู้ที่พ้นทุกข์ตามท่านนี่อเนกอนันต์ มหาศาล สิ่งที่ส่งต่อมาเนี่ย ในระยะทางที่ไกลถึง 2,000 กว่าปีเนี่ย แน่นอนสิ่งนั้นน่ะมันต้องไม่ใช่วัตถุ มันต้องเป็นสิ่งที่เป็น นามธรรมมากกว่าสิ่งที่เป็นรูปที่เป็นวัตถุ นะเหมือนเราจะ ส่งของอะไรไปในที่ที่ไกลๆนะ ถ้าเป็นของที่มันหนักนะก็ส่งไปลำบาก ถ้าเป็นของที่เบาก็ส่งไปสบาย เหมือนกันสิ่งที่ส่งต่อผ่านกาลเวลามาเนี่ย ก็ผ่านทาง สิ่งที่เป็นธรรมะนะสิ่งที่เป็นของเบา ท่านไม่ได้ส่งศาสนา ส่งต่อมาโดยใช้ วัตถุอะไรไม่ได้ว่ามอบบาตรเอาไว้มอบจีวรเอาไว้ <coughs> มอบวัดนั้นวัดนี้เอาไว้มอบพระพุทธรูปเอาไว้ มอบก้อนหินมีค่าเอาไว้มอบ ศิลาจารึกอะไรที่มันเป็นของที่เป็นของ อุปกรณ์นะ แต่ท่านมอบเนื้อหาสาระนะ แม้กระทั่งคัมภีร์ต่างๆเนี่ยไอ้ตัว กระดาษเนี่ยก็ยังเป็นเพียงอุปกรณ์นะแต่สิ่งที่ส่งต่อมาก็คือสารที่อยู่ข้างใน หลักธรรมคำสั่งสอน ในคัมภีร์ต่างๆในพระไตรปิฎกต่างๆ หรือในธรรมะปฏิบัติของครูบาอาจารย์ ธรรมะปฏิบัติของครูบาอาจารย์ แม้ว่าท่านอาจจะไม่ได้อ้างคัมภีร์เป๊ะ ตาม ข้อความตามพระบาลี แต่ผลจากการปฏิบัติเมื่อถึงความบริสุทธิ์แล้วเนี่ย ก็ถึงความบริสุทธิ์เดียวกันกับที่ข้อความในเนื้อหาพระบาลีหรือพระไตรปิฎกเนี่ย บอกสอน ข้อความในพระไตรปิฎกเนี่ยเป็นภาษานั้นภาษานี้บ้างก็ยังเป็นภาษาสมมุติ แต่เมื่อผู้ที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมเนี่ย ที่เป็นอากาลิโกแล้วเนี่ยมันก็เหนือสมมุติ เป็นภาษาวิมุตตินะคือความพ้นทุกข์ในใจนะ นี่เป็นสิ่งที่มีค่ามากนะ มีค่ามากกว่าวัตถุพระพุทธรูป หรือวัตถุมงคลหรือวัดวาศาสนาหรือสิ่งอื่นๆอีกนะ สิ่งที่มีค่าเนี่ยมันก็มักจะเป็นสิ่งที่เป็น นามธรรมเช่นนี้โดยเฉพาะนามธรรมที่จะพาพวกเราพ้นทุกข์ เอาวันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญ ก็ความเพียรวิริยะความเพียรของญาติโยมที่อุตส่าห์นะ ฝ่าฝนแล้วก็เดินทางมาในวันที่ฝนตก อย่างนี้มาถวายภัตตาหารพระ ก็ขอให้ความเพียรนั้นๆเพิ่มพูนในหน้าที่การงาน พร้อมทั้งเพิ่มพูนในการปฏิบัติธรรมของเราให้มีสติปัญญา ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะเอาเจริญพร